เจ้าบ้านทุกคนแจกเงิน 5,000 บาท เงินสดเข้าบัญชีทันที จริงไหม ดูให้เข้าใจก่อนแชร์ เจ้าบ้านทุกคนนะครับ มีการแจกเงิน 5,000 บาท ตามที่ช่วงนี้มีกระแสทิศทางข่าวจริงหรือเปล่านะครับ จะใช่หรือเปล่า มีเงินสดเข้าบัญชีโอนเข้าทันทีด้วย โอ้โห มันฟังดูแบบจะให้เป็นเงินที่ได้กันง่ายๆกันเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นสิทธิประโยชน์สำหรับเจ้าบ้านเลย ถ้าคุณได้ยินเรื่องนี้นะครับ บอกเลยว่าในช่วงเวลานี้เนี่ย ต้องพูดกับทุกท่านอย่างตามเป็นจริงเลยนะครับ ว่าสำหรับช่วงเวลานี้ยังไม่มีโครงการอะไรที่แจกเงินเจ้าบ้านนะครับ ให้ 5,000 บาท อะไรตรงนี้ยังไม่มีนะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็ต้องฝากทุกท่านนะครับที่ติดตามข่าวในแบบแนวนี้นะครับ ก็คือคุณจะต้อง ฟังให้เข้าใจและให้เคลียร์นะครับ ก่อนที่จะแชร์ออกไป เพราะไม่งั้นเนี่ยจะเกิดความเข้าใจผิดในหมู่เพื่อนๆ หรือคนที่คุณส่งไปแชร์ให้เขาได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย ตรงนี้ผมฝากเอาไว้กับทุกท่านด้วยละกันว่าสำหรับเรื่องนี้นะครับไม่ เป็นความจริงนะครับ ไม่จริง การแจกเงินให้เจ้าบ้าน 5,000 บาท ไม่จริง นะครับ ไม่มีการแจกเงินให้เจ้าบ้าน 5,000 บาท ไม่มีเงินสดที่โอนเข้าบัญชีทันทีแบบนี้นะครับ ช่วงเวลานี้ก็มีเพียงแต่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดที่คนได้กันก็คือมีโครงการนั้นนั่นเองนะครับ ถ้าคุณผ่านในโครงการนั้นคุณก็จะได้ ถ้าคุณไม่ผ่านคุณก็ไม่ได้ มันก็เข้าใจง่ายๆแบบนั้นนะครับ โอเค ส่วนถ้าเกิดว่าคุณไม่ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยอันนี้แถมไปแล้วกัน คุณอาจจะต้องรอเปิดรอบใหม่นะครับ อันนี้เดี๋ยวติดตามกันไว้ มีอะไรอัปเดตมาอัปเดตให้ตลอดครับสำหรับวันนี้ขอบท่านจากหัวใจ สวัสดีครับ